ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วไทยครับผมครับสำหรับวันนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมเนี่ยเราอยู่ที่แปลงนาของพี่น้องเกษตรกรอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแปลงทดลองของแฮปปี้การเกษตรนะครับพิกัดนี่อยู่ที่บ้านโนนตำบลบ้านโนนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับผมอยู่ในพื้นที่นะครับประมาณ4ไร่ครับพี่น้องครับเนี่ยที่เห็นกันอยู่นี้นะครับผมเนี่ย เป็นแปลงนานะครับของข้าวที่มีสายพันธุ์ที่มาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับผม นั่นก็คือข้าวกข95ครับ หรือว่าดกเจ้าพระยาครับผมนี่ ซึ่งเป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ได้รับการตอบรับนะครับจากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้มีอายุได้7วันครับพี่น้องครับนี่ เอาครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของภารกิจนะครับที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือการฉีดพ่นนะครับสารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้ครับผมเนี่ยที่มีชื่อว่าล้นไร่ครับผมซึ่งเป็นสารอาหารนะครับเสริมประสิทธิภาพนะครับให้กับพืชทุกชนิดนะครับผมช่วยส่งเสริมการทำงานนะครับและก็การดูดซึมอาหารนะครับให้แก่พืชนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาทำการฉีดพ่นนะครับผมข้าวนาปรังของเรานะครับซึ่งตอนนี้มีอายุได้7วันนะครับก็จะเป็นการฉีดพ่นในครั้งที่1พอดีนะครับเอาเบื้องต้นนะครับเรามาทำความรู้จักนะครับกับสารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่กันก่อนเลยครับผม
จะดีแค่ไหนถ้าคุณลดปุ๋ยไปได้เกือบครึ่งแต่ได้ผลผลิตมากกว่าเดิม ล้นไร่สารเพิ่มประสิทธิภาพใช้ได้กับพืชทุกชนิดเคล็ดลับเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนได้จริงผงสีดำเหมือนกันแต่เห็นผลต่างกันแน่นอนขนาด10 กรัมสูตรนาโนฟอสพัฒนาใหม่ล่าสุดปี 2023 เพิ่มสารสกัดพรีเมียมถึง15ชนิดครบจบในซองเดียว1ซองใช้ได้ถึง20ไร่เพิ่มผลผลิตใหญ่ขึ้นน้ำหนักดีขึ้นพืชแข็งแรงขึ้น4เท่าป้องกันโรคแมลงได้จริงป้องกันการเกิดเชื้อราดูดซึมรวดเร็วใน1นาทีรากยาวโตไวใบเขียวตั้งล้นไร่ใช้ได้กับพืชทุกชนิดใช้ล้นไร่ช่วยลดปุ๋ยลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มลองเลย
ครับหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับได้รู้จักคุณสมบัตินะครับหรือว่าประสิทธิภาพของล้นไร่ไปแล้วนะครับครับลำดับต่อไปนะครับเราจะไปดูขั้นตอนวิธีการนะครับในการผสมสารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่นะครับเพื่อที่จะทำการฉีดนาปรังของเรานะครับในรอบที่1ได้เลยครับผม
วิธีการใช้งานล้นไร่ ใช้ล้นไร่ 2 ช้อนปาดไม่พูนกับน้ำ 20 ลิตร สามารถผสมในขวดก่อนได้ ล้นไร่แตกตัวรวดเร็วใน 30 วินาที เทน้ำที่ผสมล้นไร่ลงถังฉีดพ่นแล้วสามารถนำไปฉีดพ่นได้เลย คำแนะนำห้ามผสมสารจับใบทุกชนิด น้ำที่ใช้เป็นน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติจะดีที่สุด หากเป็นน้ำประปาพักน้ำไว้1คืนก่อนผสมล้นไร่ ฉีดพ่นในช่วงเวลาเช้า 6 โมงถึง 9 โมงเช้าจะได้ผลดีที่สุด ฉีดพ่นล้นไร่ก่อนหรือหลังการให้ปุ๋ย 5-7 วัน หลังฉีดพ่นล้นไร่แล้วให้ปุ๋ยรอบต่อไปพี่ๆสามารถลดปริมาณปุ๋ยลงได้เลย 50% ครับ ถ้าพี่ๆใช้สารเคมีแนะนำให้ฉีดพ่นล้นไร่หลังการให้สารเคมี เพื่อฟื้นฟูพืชให้พี่ๆกลับมาเขียวและแข็งแรง
ครับหลังจากที่เราได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัตินะครับหรือว่าประสิทธิภาพนะครับของล้นไร่นะครับและอัตราส่วนนะครับในการผสมในการฉีดพ่นในครั้งนี้ไปแล้วนะครับเราจะมาดูปฏิบัติการของจริงนะครับว่าในการฉีดพ่นของเราจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เราไปกันเลยครับผมเอาครับสำหรับตอนนี้นะครับผมอุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะทำการผสมนะครับสารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่ของเราครับผมเอาครับก่อนอื่นนะครับเรามาพบกับเจ้าของที่นาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเอาแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เกษตรกรทุกทิศทั่วไทยนะคะ สาวรัฐแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นค่ะ
ครับผมเอาก่อนที่เราจะปฏิบัติการนะครับในการผสมนะครับสารเสริมประสิทธิภาพของเรา
ค่ะ
อยากจะสอบถามคุณรัตน์นะครับว่าสำหรับแปลงกข95นะครับที่แปลงทดลองของเราเนี่ยกี่ไร่ครับผม
ค่ะ ทั้งหมด4ไร่ค่ะ
ทั้งหมด4ไร่ด้วยกันนะครับก็พอดีเลยเนาะแล้วก็อายุล่ะเท่าไหร่อายุของข้าว
อายุได้7วันแล้วค่ะ
ได้7วันนะครับ7 วันพอดีเนาะ
ค่ะ 7วันพอดีค่ะ
ก็มีความเหมาะสมนะครับในการที่จะทำการฉีดพ่นสารเสริมประสิทธิภาพของเรานะครับในครั้งที่1นะครับผมเอาครับสำหรับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้อันนี้ถังนี่เท่าไหร่ครับกี่ลิตรนี่
ถัง25ลิตรค่ะ แต่เราใส่น้ำไป20ลิตรค่ะ
ใส่ไป20ลิตรนะครับผมนะครับเอานี่ครับสารเสริมประสิทธิภาพนะครับล้นไร่ของเรานะครับผมเนี่ยเอาคุณรัฐตอนนี้
ใส่น้ำไป 20 ลิตรค่ะ ค่ะ
ผสมได้เลยนะครับผมเอาก่อนอื่นนะครับขณะที่คุณรัฐกำลังเตรียมความพร้อมนะครับเนาะให้เช็คดูนะครับถังเรานะครับถังเราเท่าไหร่นะครับ
ได้เลยนะคะ ถัง20ลิตรค่ะใส่น้ำ 20 ลิตรค่ะ
20ลิตรครับผมน้ำ 20 ลิตรครับผมนี่
ใส่น้ำ20 ลิตรค่ะ
เอารายละเอียดนะครับเกี่ยวกับล้นไร่นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับล้นไร่นะครับเป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับทำหน้าที่เสมือนเป็นวิตามินนะครับในการบำรุงนะครับให้พืชเจริญเติบโตไว เพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็ปรับสภาพดินนะครับให้มีความอุดมสมบูรณ์ และก็นอกจากนั้นเนี่ยเพิ่มธาตุอาหารในดินนะครับบำรุงเลี้ยงทุกส่วนของพืชนะครับให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับนี่หลังจากที่เราทำการฉีกซองนะครับของสารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่ออกมาแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าเป็นซองสีขาวแบบนี้
ค่ะ
ข้างในนี่เป็นผงสีดำใช่ไหมครับ
ข้างในเป็นผงสีดำค่ะ
คุณรัตเนาะ เอาตัวนี้ ใน 20 ลิตรนะครับของน้ำ 20 ลิตรนี่เราจะใช้จำนวน
2ช้อนปาดค่ะ
2 ช้อนนะครับ2 ช้อนนี่เป็นช้อนเล็กๆเพียงแค่2ช้อนเท่านั้นเองครับ
ค่ะ เนี่ย นี่นะคะ 1ช้อนปาดค่ะ
แล้วก็ปาดเข้าไปเนาะปาดครับผม
นี่
นี่ช้อนที่1ครับ
ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ
ใส่ลงไปนะครับช้อนที่1ครับ ต่อไป นี่ช้อนที่2ครับ
ช้อนที่2ค่ะ
ครับ
ใส่ลงไปเลยนะคะ
นี่ครับเพียงเท่านี้เองนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะทำการคนนะครับ
ทำการคนค่ะ
คนครับนี่ก่อนที่จะทำการคน อยากให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เห็นนะครับผมนี่ลักษณะของสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ
ที่ หลังจากลงไปในน้ำแล้วนะครับก่อนที่จะทำการคนเนาะเอาต่อไปก็ทำการคนได้เลยครับตอนนี้
คนเลยนะคะ
นะครับผม ครับนี่ตอนนี้นะครับคุณรัฐเจ้าของแปลงแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นของเรานะครับก็กำลังทำการคนนะครับ เอาอยากจะพูดถึงเรื่องของจุดเด่นนะครับผมนี่ ของ สารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่นะครับให้พี่น้องนะครับได้รับทราบว่า ซองหนึ่งเนี่ยจะมีขนาดนะครับ10 กรัมครับพี่น้องครับเนี่ย จะใช้ได้ถึง20 ไร่เลยทีเดียวนะครับเอาครับซึ่งตอนนี้นะครับคุณรัฐก็ทำการคนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะทำการฉีดพ่นกันแล้วนะครับตอนนี้เนาะ
ค่ะ ฉีด ค่ะ
อ้าวนี่ครับปิดฝาครับผมปิดฝาเลยครับผมตอนนี้เนาะ
ปิดฝาเลยค่ะ
อ้าวหลังจากนั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปทำการฉีดพ่นกันเลยครับผม เอาครับสำหรับตอนนี้นะครับปฏิบัติการในการฉีดพ่นนะครับผมสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับผมลดไร่นะครับของเราในครั้งที่1นะครับผมเนี่ย ตอนนี้นะครับก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับผมนี่ ครับผมเนี่ยในการฉีดพ่นนะครับ สารเสริมประสิทธิภาพของเรานะครับผม ครับ เอาครับสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับปฏิบัติภารกิจในการฉีดพ่นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับล้นไร่ของเรานะครับในครั้งที่1นะครับ สำหรับนาปังในพื้นที่ของเรานะครับ4ไร่ครับผมกข95นะครับหรือว่าดกเจ้าพระยานะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับของความคืบหน้านะครับการเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับ ก็จะมาติดตามผลกันอีกครั้งนะครับว่าหลังจากที่ทำการฉีดพ่นแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับในการติดตามด้วยนะครับ เอาครับท้ายสุดนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับ อยากที่จะได้สารเสริมประสิทธิภาพนะครับล้นไร่เพื่อที่จะนำไปใช้ในการฉีดพ่นนะครับ กับพืชทุกชนิดได้ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในพื้นที่นาปังของเรานะครับ สามารถที่จะประสานมาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 097 108 9243 นะครับผม และนอกจากนั้นนะครับท่านสามารถ add ไลน์มาได้ที่ @789-789 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับ ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม นี่ครับผมสารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่ของเรานะครับผม